นะครับส้มตำอร่อยนะครับ น่าจะติดมากับส้มตำนะครับ แต่ผมไม่ทราบว่าพันธุ์อะไรนะครับ สวยครับดูครับ ผลเป็นพวงเลยนะฮะ ดูครับ เอาครับไม่ต้องซีเรียสครับทำเกษตร พอกินนะครับพออยู่พอกินนะครับกินได้นะครับ เด็ดไป ส้มตำเรื่อยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ผม มีต้นมะละกอมานำเสนอนะครับพันธุ์ล้างจานนะครับ เก็บต้นพันธุ์จากที่ล้างจานนะครับพี่น้องครับ ผลดกมากเลยนะครับเนี่ย ผลดกจริงๆนะครับอยากนำเสนอพี่น้องนะครับ แต่ผมไม่ทราบว่าพันธุ์อะไรนะครับผมเรียกพันธุ์ล้างจานนะครับ เก็บมา จาก ที่ล้างจานของภรรยานะครับ แล้วเอามาปลูกนะครับนำมาปลูกแล้วผลดกมากเลยนะครับพี่น้องครับ ดูครับนี่ ผลเตี้ยด้วยครับผลดกมากเลยนะฮะ หน้าผลด้วยนะครับส้มตำอร่อยนะครับ น่าจะติดมากับส้มตำนะครับ แต่ผมไม่ทราบว่าพันธุ์อะไรนะครับ สวยครับดูครับ ผลเป็นพวงเลยนะฮะ ดูครับ โอ้เป็นผลพลอยได้จากการล้างจานของเมียนะครับ ต้องขอบคุณเมียนะครับที่กินส้มตำนะครับส้มตำจากตลาดนะครับ ล้างแล้วก็เทน้ำสาดน้ำทิ้งนะครับมันก็งอกเองตามธรรมชาตินะครับ พันธุ์มะละกอที่เขาตำส้มตำน่าจะ พันธุ์อะไรก็ไม่ทราบนะครับ FC ท่านไหน รู้ก็ส่งมานะครับ เกษตรมือใหม่นะครับเกษตรมือใหม่ยังไม่รู้ว่าแชร์ ประสบการณ์แบ่งปันประสบการณ์กันไปเนาะ แต่สวยงามครับนี่ดูผมปลูกไว้นะครับโอ้โห ดกมากนะครับมะละกอต้นนี้ดกมากดูครับ เตี้ยด้วยนะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะครับไม่ได้ซื้อนะครับไม่ได้ลงทุนนะครับ เมียแกซื้อ เมียเขาซื้อนะครับเขาซื้อส้มตำ มากินนะครับแล้วก็ได้ทำการล้างจาน แล้วก็เทเศษส้มตำทิ้งมันก็งอกเองนะครับพวกพริก มะละกอ มะเขือเทศอะไรผมก็เอามาโอ้มะเขือเทศมะเขือธรรมดานะครับมะเขือเทศยังไม่ปลูกนะครับลงถุงอยู่ นี่นะครับ ก็เอามาแซมๆกันนะครับ ถือว่าไม่เสียหายนะครับ แต่แค่ไม่ทราบพันธุ์ชนิดของต้นไม้แค่เท่านั้นเองนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ สวนของเราเองไม่ต้องซีเรียสปลูกไปเลย พี่น้องครับไม่ต้องซีเรียสครับทำเกษตร พอกินนะครับพออยู่พอกินนะครับกินได้นะครับ เด็ดไป ส้มตำเรื่อยนะครับเมียนี่ตั้งแต่นี่นะฮะนี่ ดูรอยเด็ดนะครับนี่รอยคั่วการเด็ด เด็ดไปเรื่อยนะครับนี่ ผมว่าจะไว้ทำพันธุ์อยู่นะครับ ไว้ทำพันธุ์ขายนะครับแต่ไม่ทราบชื่อว่า พันธุ์อะไรเนาะ พี่น้อง FC ท่านใดรู้จักก็แนะนำมาได้นะครับ มะละกอต้นนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ต้องกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับ กล้องของผมไม่ค่อยได้ชัดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับด้านหลังให้ดูนะครับให้ชมนะฮะ พี่น้องครับ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ เพื่อทำความรู้จักกัน ในคลิปวิดีโอ YouTube หมูเล็ก Channel เอ้ยหมูเล็ก Channel สวนหมูเล็ก สเตชั่น Channel นี่แหละครับ มาพูดคุยกันได้นะครับเพื่อนๆชาวเกษตรกรทุกท่านนะครับทำเกษตรมือใหม่อย่างผม ก็ รู้บ้างไม่รู้บ้างนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับเพราะใจรักนะครับ ธรรมชาติช่วยสร้าง ออกซิเจนนะครับ ให้กับโลกนะครับ ทุกวันนี้นะครับดูการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศนะครับ เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็ฝน เอาใจยากนะครับทำเกษตรก็ยากนะครับ ข้าวก็รอน้ำอยู่นะครับพี่น้องครับ เรามาช่วยกันเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับโลกของเราเนาะ นะครับ โลกของเราจะได้มีอากาศที่บริสุทธิ์มากๆขึ้นนะครับ นี่นะครับ มะละกอ พันธุ์นี้ก็เป็น ผมตั้งชื่อเองเนาะ พันธุ์ล้างจานครับ ผมไม่รู้จักพันธุ์เนาะ พี่น้องท่านใดรู้จักก็แนะนำกันได้นะครับ ผมเรียกพันธุ์ล้างจานแล้วกันเนาะพี่น้องครับ นี่นะฮะ สวยจริงๆนะครับ กรอบด้วยนะครับเนี่ยกรอบ ผมจะลองให้ไว้ให้ ผลใหญ่สุดๆโตสุดๆแล้วก็ จะดูว่า ใหญ่ได้ขนาดไหนนะครับ ปรมาตรการใหญ่ของผลนะครับจะได้ขนาดไหน ก็จะลองไว้ดูนะครับ ช่องทางการติดตามของผมก็มีทั้งเพจนะครับเพจ สวนหมูเล็กสเตชั่นและก็ TikTok เริ่มเล่น TikTok แล้วนะฮะ <laughs> ไปติดตามได้นะครับเอาทุกช่องทางนะครับ Facebook ก็ติดตามได้นะครับ มือใหม่นะครับ พูดคุยกันได้นะครับ รู้จักทำความรู้จักกันในโลกออนไลน์นะครับ ไม่เสียหายไม่ดราม่าครับ เกษตรไม่ดราม่านะครับ ทำกันไปนะฮะ พออยู่พอกิน พอใช้นะครับ ถึงจะไม่ร่ำรวยเหมือนอาชีพอื่นก็ทำไว้นะครับ เป็นอู่ข้าวอู่น้ำของเราเนาะ เอาพี่น้องเนาะจงมีความสุขยิ้มสู้เข้าไว้ ในสถานการณ์แบบนี้นะครับ สถานการณ์ทั้งโควิดทั้งการเมืองเราอย่าไปเอาใส่ใจนะครับ เราเลือก คิด อยู่กับเกษตรดีกว่านะครับ คิดไปก็รกสมองนะ <laughs> ผมว่านะครับ <laughs> ผมว่ามันรกสมองจริงๆถ้าอยู่กับธรรมชาติเกษตร ต้นไม้ที่เราปลูกได้ผลผลิตอย่างนี้เราก็ภูมิใจนะ ภูมิใจนะครับพี่น้อง ภูมิใจนะครับแจ๋วแจ๋วนะครับแจ๋ว อย่าไปซีเรียสมันนะครับ สำหรับคนพื้นที่น้อยก็ปลูกน้อยๆเหมือนกันนะครับผมก็พื้นที่ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับปลูกน้อยๆ ปลูกไปเรื่อยๆนะครับแซมๆกันไปเบียดเสียดกันอยู่อย่างนี้แหละครับตามสไตล์เราแหละ ทั้งมะพร้าวทั้งมะละกอติดกันเลยครับ นี่ก็หญ้าอาหารวัวนะครับ มะละกอก็รอบๆหญ้านี่ครับ ก็มีต้นอินทผลัมต้นหนึ่งนะครับ อินทผลัมนี่ก็ไม่น่า จะเป็นตัวเมียหรือมั้งครับ <laughs> ปลูกจากเมล็ดนะฮะ มีคนให้เม็ดมานะครับรับประทานหนึ่งเม็ดนะครับ ลองเพาะ เป็นเลยนะครับ สวยด้วย แต่ไม่รู้ว่าจะให้ผลผลิตหรือไม่แค่นั้นแหละครับ ปลูกไว้เถอะครับเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับโลกเรานะ ดูครับนี่ฝนทำท่าจะมาแต่ไม่มานะครับ มาปล่อยๆนิดเดียว ก็ไปนะฮะ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับพันธุ์ล้างจานเหมือนกัน ต้นนี้ยังไม่ผลนะครับแต่ติดดอกแล้วนะฮะ นี่นะครับ ติดดอกแล้วติดผลแล้ว พันธุ์ล้างจานทั้งนั้นนะครับ <laughs> ไม่ได้ซื้อมานะครับ ครับหากคลิปนี้มีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์อย่างไรนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องน้อยๆของผมด้วยนะครับ ช่องสวนหมูเล็กสเตชั่นนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนลาไปด้วยจุดแลนด์มาร์คจุดนี้นะครับ ที่สวนผมนะจุดนี้นะครับคือ เสาสัญญาณส่งโทรศัพท์นะครับ ของ DTAC หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจพูดมั่วๆนะครับ ครับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ